แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 9.3 แก๊สร้อนที่ประกอบด้วย 40 โมลเปอร์เซ็นต์ของเบนซีน 30 โมลเปอร์เซ็นต์ของโทลูอีน 10 โมลเปอร์เซ็นต์ของมีเทน และอีก 20%โมลคือไฮโดรเจนนะคะ นี่คือแก๊สร้อนที่เป็นตัวผสมเข้ามานะคะ แล้วปรากฏว่าหากต้องการลดอุณหภูมิของแก๊สร้อนเนี้ย จากที่แก๊สร้อนอุณหภูมิ 400 องศา ให้ลงเหลือเป็นแก๊สที่อุณหภูมิ 200 องศา โดยเอาแก๊สร้อนเนี่ยผ่านลงไปในของเหลวที่เป็นของเหลวเป็นเบนซีนนะคะ งั้นแสดงว่าเราเบนซีนที่เป็น liquid เนี่ยใส่เข้าไป โดยตรงนี้เบนซีนเนี่ยมีอุณหภูมิ 20 องศา แน่นอนค่ะ แก๊สอุณหภูมิ 400 มาบวกกับ liquid อุณหภูมิ 20 มันก็ทำให้อุณหภูมิ mix ที่ออกมาเนี่ยลดลงเหลือ 200 โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาปริมาณเบนซีนที่เป็นของเหลวเนี่ยที่ต้องใช้ต่อปริมาณแก๊สร้อน 1,000 กิโลโมล per hour แสดงว่าเรารู้แล้วว่า basis of calculation ในที่นี้คือให้แก๊สร้อนเข้ามาที่ 1,000 กิโลโมล per hour มันก็ทำให้รู้ว่าไอ้แก๊สตัวอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบในแก๊สร้อนเนี่ยมันจะมีปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่ารวมแล้วต้องกลายเป็น 1,000 เนาะเขาบอกว่าต้องการให้หาปริมาณเบนซีนที่จะใส่เข้าไป เมื่อใส่แก๊สร้อนเข้าไป 1,000 กิโลกรัม per hour โดยสมมุติให้กระบวนการเป็นแบบ adiabatic แสดงว่าไอตัวเนี้ยที่เอาแก๊สร้อนมาผสมกับของเหลวในมิกเซอร์ตัวเนี้ยเป็น adiabatic ที่ Q มีค่าเท่ากับ 0 และสุดท้ายให้ของเหลวตัวเนี้ยที่เข้าไปเนี่ยกลายเป็นไอและออกจากกระบวนการพร้อมกับแก๊สร้อน งั้นสิ่งที่เรารู้เลยคือเราอยากจะหาปริมาณของเบนซีนเหลวตัวนี้ซึ่งไม่รู้ปริมาณ ก็ตอนนี้แทนเป็น mx คือตัวที่เราไม่รู้ค่า แต่แน่นอนค่ะกระบวนการนี้อ่านทั้งหมดแล้วไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีแน่นอน เพราะมันเป็นแค่การผสมกันแล้ว liquid ของเบนซีนเนี่ยมันก็ระเหยกลายเป็นไอแล้วไปรวมกับเบนซีนที่เป็นไอที่เข้ามา จึงทำให้ไอของเบนซีนที่ออกเนี่ยมีปริมาณเป็น 400 บวก mx ส่วนตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโทลูอีน มีเทน ไฮโดรเจน เข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้น เพียงแต่อุณหภูมิจะลดลง เพราะมีการเอา liquid เข้าไปผสม เมื่อเขียนหมดเสร็จเรียบร้อย เราก็รู้แล้วว่าแต่ละตัวที่เข้ากับออกเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่ มีสถานะเป็นอะไร และมีปริมาณเท่าไหร่ ถูกไหม ปริมาณทุกตัวรู้หมดแล้ว เพียงแต่ว่ามีติดตัวแปร mx เท่านั้นเอง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ให้ไปดูเลยว่า งั้นถ้าเรารู้ว่าตัวนี้กระบวนการเป็น adiabatic Q เท่ากับ 0 ซึ่ง Q เท่ากับ 0 Q คือเท่ากับ delta H delta H คือ summation N out H out ลบ summation N in H in งั้นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าที่เข้าเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่บ้าง และที่ออกเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่บ้าง ต้องรู้ว่าที่เข้ามีสภาวะอะไรบ้าง รู้ว่าที่ออกมีสภาวะอะไรบ้าง เพื่อจะมาหา enthalpy เขียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ กระบวนการนี้ไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการจะหา enthalpy reference state ง่ายสุดคือแล้วแต่เราจะตั้ง ในที่นี้จะเห็นว่าเราตั้ง reference state เป็นสภาวะ input ก็คือทุกอย่างเป็นแก๊สที่ 400 องศา เพื่อจะทำให้ enthalpy ขาเข้าทั้งหมดเป็น 0 เพราะเท่ากับ reference state ก็จะเหลือหาแค่ enthalpy อีกทั้งหมด 1 2 3 4 แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็น liquid อีกตัวหนึ่งนะ เพราะมันตรงนี้ด้วย มันไม่เท่ากับ reference state ก็คือเท่ากับว่าต้องหา enthalpy 5 ตัว โดย enthalpy 5 ตัวที่ต้องหาตัวนี้ต้องเริ่มต้นจาก reference state ที่เรากำหนดไว้แล้วเมื่อกี้นี้ อันนี้ทำมาหลายข้อแล้วนะคะ ขอไม่ได้มานั่งค่อยๆทำแล้วนะว่าทำจากอะไร ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิก็ต้องจาก integrate Cp dt ถ้าเป็นการเปลี่ยนเฟสก็ต้องหา delta HV ซึ่งหาจากตาราง B1 และตาราง B2 เนาะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคำนวณและดูเครื่องหมายให้ถูกต้องจาก reference state นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อได้ enthalpy ทุกตัวแล้ว ก็เครื่องหมายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเกิดทำผิดเนี่ย เครื่องหมายผิดคำตอบจะผิดทันที เราก็แค่เอาตัว mass นะคะที่ติดตัวแปร mx คูณกับ enthalpy ที่เราหาค่าได้แล้วในสมการตัว summation ตัวนี้ ซึ่งจะทำให้สมการเนี่ยติดอยู่ตัวแปรเดียวคือ mx เพราะฉะนั้นก็จะสามารถที่จะแก้หา mx ได้ว่าเท่ากับว่าเบนซีนที่เป็น liquid เนี่ยจะต้องใส่เข้าไปทั้งหมดเท่ากับ 480.131 กิโลโมล per hour ค่ะ